โอเคครับ ผมก็สวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับ ซึ่งวันนี้นะครับ ผมก็จะมาฉลองสอง subscribe นะครับ ก็คือมันก็กูนั่นแหละนะ <laughs> กูคนหนึ่งแล้วก็ใครไม่รู้อีกคนหนึ่งนะครับ ถือว่าฉลองซับเตอร์หนึ่ง subscribe นะครับแล้วคือผมยังยังไม่ได้ทำคลิปยังไม่ได้ดูเลย แม่งแบบมึงมากดติดตามกูตอนไหนแบบยังไม่ได้กรี๊ดเลยอู้ และคลิปนี้ผมเชื่อว่ามันไม่มีคนดูหรอก แต่ว่าจะมีไอ้คนที่ติดตามผมอะมันจะต้องขึ้น feed ใช่ไหมกูถามมึงนั่นแหละ อยากเล่นอยากเล่น มันอยากเล่นกับกูไหมล่ะหยอกหยอก <laughs> ไม่รู้จะคุยกับใครเลย ก็พูดไปงั้นแหละ ไม่มีอะไรหรอก แม่งอยากมาเป็นยูทูบเบอร์ตอนสองพันยี่สิบสามฮะ ปีเท่าไหร่แล้ววะสองพันยี่สิบสี่มั้ง อืม มันเป็นไปไม่ได้หรอก แต่ว่าก็จะพยายามครับ จะลงคลิปให้ได้แบบล้านล้านคลิปเลย กูคุยกับมึงนั่นแหละ <laughs> ไอ้ที่กดติดตามกูคนนึงอะคุยกับมึงนั่นแหละโอ้ไปแล้วไม่มีอะไรหรอก ไหนคิดไม่อยากจะลงนะ หมัดยับของผมทำให้คุณไส้แตกเลยนะ ที่คลิปโคตรปัญญาอ่อนน่ะ และคลิปนี้กูจะเอาลงด้วย พูดอยู่ตอนเนี้ยจะเอาลงด้วย โอ้โห เอาเฮ้ย มึงดูจบเลยนะ แต่ทีหลังไม่ต้องไอ้สัส <laughs> หยอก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 